สวัสดีค่ะพี่การ์ด
ครับผมสวัสดีครับ
ดูภาพรวมของ SET หรือว่าดูภาพรวมของเดลต้าดีคะพี่เหมือนกันเลย
<laughs> ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นภาพนั้นจริงๆนะเพราะว่า อ่าช่วงที่ดัชนีเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นไปนะผ่าน ตรงไฮเดิมของเขาอะนะฮะตรงเนี้ยขึ้นไป
ค่ะ
อ่าแท่งเนี้ยก็คือเป็นภาพของเดลต้า เดลต้าวันนั้นขึ้นไปประมาณยี่สิบบาท
อืม
อืม <laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าถ้าตัดเดลต้าออกไปเซ็ตเราตอนนี้ ยังคงไม่ไปไหน นะครับก็คงจะยืนประมาณสักโซนพันสามบวกลบนิดหน่อย
อือหือค่ะ
แค่นั้นเอง อ่านะครับทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วภาพรวมแบบเนี้ยทำยังไงดีนะต้องบอกว่าก็คงจะต้องเป็นลักษณะของการ
อืม
selective แล้วแหละ
อืม
อืมคือเราจะไปดูอ่ะถ้าเรามองมองตัว SET Index เนี่ยอันนี้แน่นอนครับมันยืนเส้นค่าเฉลี่ย break high ขึ้นไปทุกอย่างมันดูดีหมดเลย ถูกไหมฮะ
ใช่
แต่ถ้าเราไปมองเป็นเป็นภาพความเป็นจริงกันแล้วกันว่าว่าเอ๊ะ
อืม
จริงๆเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่หรอที่เขา break high ตัวเองขึ้นไป
อือหือ
ถูกไหมฮะเออเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับคือตอนนี้ต้องบอกว่าตัวดัชนีหรือตัว SET Index เนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อน จำนวนหรือว่าราคาหุ้นของตลาดจริงๆอ่ามัน
ค่ะงั้นถามวันนี้พี่การก่อนดีกว่าก่อนก่อนที่จะไปตัว selective buy จริงๆ คือพอเดลต้าเขาดันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันทำให้เป้าของหลายๆโบรกเลยละกันที่บอกว่าประมาณพันประมาณช่วงนี้เลยเนี่ยพันสามยี่สิบพันสามสี่สิบในปลายปีเนี้ยมันมันค่อนข้างที่จะไปแตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แบบนี้เราจะต้องยังไงดีคะเนี่ยพี่มันมันต้องต้องมองกันใหม่ไหมพอมีเดลต้ามีองค์ประกอบเรื่องนี้เข้ามาเพิ่มเติม
อืม จริงๆจริงๆต้องบอกว่าคือการการคำนวณตัว SET Index เนี่ยนะครับ อ่าตัวเนี้ย SET Index นะครับเขาจะใช้ตัวที่เป็น earning per share นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายให้เข้าใจเนาะจะได้ไม่ไม่ไม่งง
ค่ะ อือหือ
อ่า earning per share อันนี้แต่ว่าเป็นของทั้งตลาด
อือหือ
อ่าซึ่งโอเคเดลต้าเนี่ยเขาขึ้นมาก็จริง อ่าราคาขึ้นมาก็จริงแต่ว่าตัว earning per share ของตลาดเนี่ย มันไม่ได้ขยับแรงขนาดนั้นมันไม่ได้พุ่งปูดปูดขึ้นไปขนาดนั้นโอเคไหม
อือหืออือหือไม่ได้ไปตามเดลต้าขนาดนั้นโอเค
เอ้ย ไม่ได้ไปตามนั้นใช่เพียงแต่ว่าไอ้ตัวที่ทำให้ตัว target เนี่ย target ของ SET เนี่ย เนี่ยมันสมมุติอ่ะเขาวางไว้หนึ่งสามห้าไอ้อย่างเช่นกรุงศรีแล้วกรุงศรีหนึ่งวางไว้หนึ่งสามหกศูนย์
อืม
อ่ะมันถึงใกล้ถึงเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าตัว earning ตัวเนี้ยมันวิ่งตาม
อือหือ
โอเคไหม
อือหือ
earning per share ของ SET ตัวเนี้ยเออมันจะอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ประมาณสักแปดสิบเจ็ดประมาณนี้
ค่ะ
แปดสิบเจ็ดอ่าแล้วมันจะไปคูณตัว พี อี ของเขาอ่าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอะไรก็แล้วแต่โบก็ว่ากันไป
อืม อือหือ
นะครับมันก็จะคูณเข้ามาได้ประมาณเนี่ยหนึ่งสามกว่าๆตรงเนี้ย นะแต่ถามว่าเดลต้าเนี่ยโอ้โหมันช่วย
ค่ะ
earning per share ตัวเนี้ยขนาดนั้นเลยเหรอบอกไม่ใช่
อืม
เออ earning มันก็อยู่ประมาณนี้แหละฮะมันไม่ได้ขยับไปไหน เพราะว่า earning ตัวเนี้ยมันมองทั้งตลาด
ค่ะ โอเค
เออแต่ว่าตอนเนี้ยตัว SET ที่มันขยับขึ้นมาเนี่ยมันไปมองเรื่องของตัว market cap
เออแล้วแล้วเดลต้ามันมีผลต่อ พี อี ตลาดไหมพี่ถ้าเราต้องไปคูณ พี อี อ่ะ ไม่มีเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยว
อ๋อ
เดลต้ามันจะไปคือ Market Cap เขา เขาเรียกอะไรความ มูลค่า มูลค่าของบริษัทเขาอ่ะ
อือหือ
มันใหญ่ขึ้นเพราะว่าราคาหุ้นเขาขึ้น
อืม
อ่าอย่างเช่นอย่างเช่นนะอ่าผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า อ่าเขามีอยู่ร้อยหุ้นสมมุตินะฮะ
ค่ะ
เดิมทีสมมุติว่าเขาอยู่ที่สองร้อยบาท อ่า
อืม
สมมุตินะอันเนี้ย Market Cap เขาก็สองหมื่นถูกไหมฮะ
อืม
อ่าแต่พอขยับขึ้นไปอ่าอย่างเช่นปัจจุบันอ่ะเดลต้าอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้า
อ่าฮะ
ตัวเนี้ย Market Cap เขาก็เป็นสองสองห้าเห็นไหมเออแต่ถามว่า
สองสองห้าละ อืม
ตัว พี อี ตลาดอะไรพวกเนี้ยมันดันขึ้นไปด้วยนะไม่ใช่ ตัวเซ็ตตัวเนี้ยมันคำนวณจากตัว
อืม
Market Cap ตัวนี้ที่มันขยับขึ้น
อืมอืมอืมโอเค
เออมันคนละแบบเนาะ อ่ามันคนละแบบไอตัว target ของเซ็ตที่แต่ละโบรกเขาให้รวมถึงกรุงศรีเราเนี่ยเราจะคำนวณจาก อี พี เอส ของตลาดทั้งตลาด
อือหือ
อ่าแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันถูกบิด <laughs> เรียกว่ามันถูกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไปนะด้วย Market Cap ของของตัวเดลต้า
อืม ตัวเดลต้าเนี่ยแหละอ่า
ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะอย่างเช่น ให้ดูตัวภาพที่แท้จริงเขาเนาะอย่างตัวเดลต้าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนี้มาแล้ว เนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โหขึ้นมาตั้ง
อืม
เจ็ดพัน กว่าจาก สี่พัน กว่านะขึ้นมาเป็น เจ็ดพัน โอ้โห
อืม
เยอะแยะมากเลยแต่ถามว่าขึ้นที กี่พันล้านเองครับ สามพันล้านเอง
สามพัน มีกำไรพิเศษฝังอยู่ด้วยเนาะ
เออเพราะฉะนั้นถามว่า <laughs> นึกนึกภาพออกมา สามพัน ล้านมันไม่ได้ช่วยทำให้ตัว earning per share ของตัว SET Index มัน
อืมเข้าใจ
พุ่งปู๊ดอ่ะแต่ถ้าเขาโอเคเขากำไรที่เป็นหมื่น สองหมื่นสามหมื่นอ่าเนี่ยอันนี้แน่นอน
อือหือ
เออนะฮะเพราะนั้นต้องต้องต้องทำความเข้าใจตรงนี้กันนิดนึงนะฮะอย่าไป อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกภาพหนึ่งแล้วกันนะเอาเป็นจะได้เห็นภาพว่าไอ้ตัว earning per share นี่มันคืออะไร
ค่ะ ดีนะแบบเราเราเราวางพื้นฐานกันหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยมัน
เดี๋ยวให้ดู
ด้วยทิศทางมันแปลกอะพี่ต้องมาทบทวนความรู้กันเลยอะ
เออมันแปลกใช่ ยอมรับครับอันนี้เดลต้าเนาะ
อือหือ
อันเนี้ยนะฮะก็ตัว earning ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหก เห็นไหมฮะ
ค่ะ
อ่ามันดีขึ้นมาจากปีที่แล้วเนี่ย ศูนย์จุดสี่เจ็ด
อืมอืม
เห็นไหมมันก็คืออ่ะสมมุติเต็มที่เลยก็ ศูนย์จุดหนึ่งสาม
อือหือ
ใช่ไหมเออเพราะนั้นถามว่ามันจะมีผลกับ
ค่ะ
SET เยอะไหม
ก็ไม่มากขนาดนั้น
เออ
เพียงแต่ว่าอย่างนี้ไหมนะตอนเนี้ยเหมือนหุ้นตัวอื่นอ่ะเขาเขามี
<laughs> นั่นแหละ
เขามีพลังค่อนข้างน้อยแหละมันก็เลยทำให้ตัวตัวเดลต้าเนี่ยมันส่งผลต่อดัชนี
ถูก
SET คือแทบจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะหมายถึงว่าขึ้นหนึ่งบาทเมื่อเช้า
ใช่ก็คือหนึ่งบาทใช่ใช่ถูกครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ Market Cap ด้วย Market Cap ของเขาที่มัน พุ่งขึ้นมาแหละ อ่ะเดี๋ยวให้ดู Market Cap นิดนึงตอนนี้น่าจะทะลุสอง สองล้านล้านสองล้านมาถ้าผมจำไม่ผิด
อือหือ
อ่าใช่ครับ สองล้าน กว่าแล้วเนี่ย
โอ้โห ค่ะ
เนี่ยนะสองจุดเจ็ด
อือหือ
สองจุดเจ็ดแปดเนาะอ่ะถ้าเทียบกับ Set Market Cap อ่าเนี่ยครับหนึ่งหกห้าจริงๆเกินด้วย <laughs> หนึ่งหนึ่งหนึ่งบาทของ
อืม
เดลต้าอาจจะไม่ใช่หนึ่งจุดด้วยน่าจะมากกว่าด้วยแต่ว่านิดนึงนิดนึงครับ
มากกว่านั้นอีก อืมโอเคค่ะก็ เรียนรู้ไว้คุณผู้ชมไม่เสียหลายหรอกเพราะว่าเดลต้าเนี่ยน่าจะมีอะไรให้เราได้เซอร์ไพรส์กันแบบเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะหลุด
<laughs>
cash แล้วพรุ่งนี้หลุด cash balance วันที่สามสิบด้วยนะก็ตามกันละกันอ่ะกลยุทธ์ที่อืม
อ่า เอาเป็นว่าภาพรวมภาพรวมตอนนี้ถ้าเรามองตัวเซ็ตกราฟกราฟเซ็ตเนี่ยไม่มีอะไรน่าตกใจไม่มีอะไรเสียหายเลย
ค่ะ
แต่เราถ้าถ้าเราไปดูลึกๆก็คือมันมีอิงเดลต้านะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเออถ้านั้นคุณจะไปดูเซ็ตอย่างเดียวไม่ได้หรอกคุณต้องดูหุ้นที่พอร์ตของคุณด้วยต้อง selective ด้วย
โอเค
เออลองดูเนาะว่าเซ็ตขึ้นมาแล้วราคาหุ้นในพอร์ตคุณเนี่ยขึ้นขึ้นมาตามตาม index หรือเปล่า
ของหนูไม่เห็นขึ้นเลยพี่
<laughs>
อ่ะโอเคงั้นงั้นดูกันหน่อยว่า selective เนี่ยกลุ่มไหนที่ที่พี่มองว่าน่าสนใจบ้างคะ
อ่าโอเคก็ตอนนี้เนี่ยคงต้องเลือกเป็นกลุ่มที่เล่นงบไตรมาสสามแหละ อ่านะเพราะมันเป็น
อืม
timing ของมันนะครับก็แน่นอนนะกลุ่ม
อืม
ไอ ซี ที Advance True พวกเนี้ยโอเค
ค่ะ
อ่านะครับ True เนี่ยทางกรุงศรีเราเนี่ยมองกำไรไว้ประมาณ สามพันหนึ่ง ก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ดีกว่า พูดอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเห็นภาพกันเนาะ
อืม
อ่านี่ อ่าถ้า สามพันหนึ่ง เนาะถ้าออกมาตามตามตัวเลขที่คาดการไว้ สามพันหนึ่ง ก็จะเติบโตทั้ง
ค่ะ
คิว วัน คิว แล้วก็ Year on Year เห็นไหมครับ ปีก่อนลบแปดร้อย Q ก่อน สองพัน
อืม
อ่าอันนี้ถูก นะครับอ่ะทีนี้มา Advance Advance เนี่ยคำนวณเอาไว้ประมาณการเนาะที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่ง
ใกล้
อ่าหนึ่งหนึ่งจำไม่ได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เลยประมาณเนี้ยเออเป็นว่าตัวเลขเป๊ะๆจำไม่ได้แต่ประมาณนี้แหละเออเพราะนั้นก็ก็เติบโต
ๆอ่าค่ะ
คิว วัน คิว Year on Year
เออแต่ว่าภาพของ Advance เนี่ยหนูยังพอเห็นนะว่ามันว่ามันเบรกตัวแนวต้านสำคัญมาแต่ตัว True เองเนี่ยมันไม่ค่อยจะไปไหนเท่าไหร่นะพี่
ใช่ใช่ ไม่ค่อยยอมมาถูกต้องเลยเพราะนั้นถ้าถามว่าคนที่ รอรอบ
อืม
ใจเย็นๆ เขาจะคือมันอาจจะเป็น character ของหุ้นเขาอ่ะเออเป็น
คนเล่นทูต้องใจเย็นมากอ่ะ
character เขาอะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
อืม
เออแต่ถ้าเรามองอย่างนี้แล้วถ้างบมันออกมาแบบนี้จริงๆผมว่าราคาหุ้นมันก็ควรจะไปนะ
อือหือ
เออถ้าถ้ามองเรื่องอากาศนี่ยอมรับเลยเพราะว่า Advance เขารอบก่อนเขา break break high ตัวเองขึ้นมาแล้วเนาะ
ค่ะใช่ อืม
อ่าเอาเป็นว่าถ้าใครอยาก สายใจเย็นๆก็ดู True ไว้ด้วย
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าถ้าใครแบบ ไม่เอาอ่ะรู้สึกว่าฉันเอาตัวนำเลยอ่ะก็ไป
อืมแอดวาน
Advance ดีกว่า
โอเคค่ะแอดวานยังแอดวานยังพอที่จะเป็นราคาที่เข้าได้ใช่ไหมคะพี่ยังไม่ได้สูงเกินไปใช่ไหม
เออ อันนี้กลุ่มแรก พื้นฐานเราให้สามร้อยห้าสิบครับยังอีกเยอะ
โอ้โห อันนี้ปรับพื้นฐานใหม่ปะคะ
ยังอีกเยอะ ไม่อ่ะก็สำหรับปีนี้ด้วย
สำหรับปีนี้เลย
สามร้อยห้าสิบคือราคาปีนี้ใช่ปีหน้าถ้ายังมี
โอเค
upside แบบนี้ก็ อาจจะมีภาพของการขยับหรือเปล่าอันนี้อันนี้อยู่ที่นักวิเคราะห์พื้นฐานแล้วอันนี้ผมไม่ได้ไป
อืม
ไม่ได้นี่เนาะแต่ว่าปีนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
ค่ะ โอเค
ก็เป็นง่ายๆอ่ะถ้าเรามองก็ไฮเดิมอ่ะสามหนึ่งหก
อืม
เออตรงนี้ก็
อืมโอเคค่ะเหมือนพี่ค่ะ
อืม อ่ะส่วนตัว ทู อันนี้แกปสูงแกปเยอะนะเพราะว่ามันไฮเดิมอยู่สักสิบสองบาทยี่สิบก็ได้ประมาณหนึ่งบาทหนึ่งบาทก็เกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์
อืม โอเค
อ่ะก็แล้วแต่เลยครับดูแล้วแต่ใครชอบแบบไหน
ได้ ทูจะช้าหน่อยทูเนี่ยแนนเคยเคยเคยอยู่กับเขาไม่ใช่อยู่กับเคยแบบมันเคยเข้าไปแบบเทรดเขาตอนประมาณช่วงประมาณหกบาทแล้วก็อยู่นานมากแล้วมันก็เบรกแต่มันต้องใช้เวลาคุณผู้ชมใช้เวลามากๆประมาณหนึ่ง
เออแต่ช้า อืม อ่าต้องใช้เวลา
เออ อ่ะแต่ถือว่าเป็นน่าสนใจเพราะมัน laggard อยู่นะคุณผู้ชมหาหุ้น laggard ก็ตัวนี้น่าสนใจมีกลุ่มอื่นไหมคะพี่
ใช่ครับ ก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เรามองงบโตคือโรงไฟฟ้านะ อ่าตามกราฟเลยครับกราฟมันขึ้นมาแล้ว
อือหือ
เนี่ยบีกริมเนี่ยโหลอยขึ้นมาเลยนะ อันนี้ก็มองว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูงบนิดนึง บีกริมนะฮะ บีกริมเนี่ยทางกรุงศรีเรามองกำไรประมาณห้าร้อยสี่สิบแป๊บนึงขอดูตัวเลขก่อน
ค่ะ
อ่ะห้าร้อยสี่สิบ
ห้าร้อยสี่สิบมันคือน้อยลงหน่อยไหม
โน่ห้าร้อยสี่สิบคือเยอะขึ้น
อ๋อห้าห้าร้อยสิบโอเค
อ่าห้าร้อยสี่สิบก็จะโตทั้ง คิว วัน Q year on year
อ๋อแต่ว่าไตรมาสที่แล้วมันทำไมมันน้อยขนาดนั้นนะหนูไม่ได้ดูตามเลยนะเนี่ย
มันมีค่าใช้จ่ายพิเศษครับเรื่องของการ อะไรอะไรอะค่าใช้จ่ายการ เกี่ยวกับพวกควบรวมกิจการหรืออะไรประมาณเนี้ยเออเป็นค่าใช้จ่ายพิเศษที่เข้ามา
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ค่ะ
เออเป็นดีลกิจการอะไรประมาณเนี้ยครับอืม
อือหือ อ่าน่าสนใจ
อ่ะก็ลองดูนะครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่ง จี พี เอส ซี ก็ก็มองว่าดีดีขึ้นนะครับตัวนี้ก็ดีขึ้น แต่เหมือนกันครับ
อืม
จี พี เอส ซี เดี๋ยวขอดูตัวเลขนิดนึง
จี พี เอส ซี
จี พี เอส ซี จี พี เอส ซีอยู่ไหนวะ
ไตรมาสที่แล้วเกือบเบิ้ลขึ้นมานะ จากเทียบจากไตรมาสหนึ่งไตรมาสนี้เป็นยังไง
โอเคไตรมาสนี้เนี่ยเรามองกำไรประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย
พันสี่ อือหือ
อ่า แต่ว่าถามว่าอู้ทำไม เยไอ คิว คิว ทำไมมัน drop ลง
เป็นปกติของเขาเหรอ
พอดีไตรมาสที่แล้วมีกำไรพิเศษเข้ามา
อ๋อโอเค
อ่าแต่ถ้าเทียบเทียบเยียเยียเนี่ยดีขึ้น
อ่าฮะ
เออ ถามว่าทำไมถึงดีดีวะทำไมถึง จี พี เอส ซี ก็ดี B กริมก็ดี
ค่ะ
ต้นทุนแก๊สมันลงครับ คือขายไฟอะราคาขายไฟมันลงเนาะแต่ต้นทุนมันลงเยอะกว่า
ดอกเบี้ยก็ลง อืมโอเค
เออมันเลยทำให้ margin ดีขึ้น
แก๊สแก๊สลงดอกเบี้ยก็ลง
อ่าใช่ใช่ตัวดอกเบี้ยเนี่ย
อืม
อ่าอาจจะได้ยังคือถ้าเขาไม่ได้ roll over มันยังไม่มันยังมองเป็น sentiment มากกว่า คือกลุ่มพวกเนี้ยมันจะมีการกู้ยืมเนาะ
อืม ค่ะ
ถ้าเขามีการโลตัว ไอ้หุ้นกู้เก่าๆเขาเนี่ยอันเนี้ยได้ประโยชน์แน่นอนเพราะว่าดอกเบี้ยมันลง
อือหือ อืม
แต่ถ้าเขาไม่มีไม่มีการโลก็ก็คงจะยังไม่ได้ดอกเบี้ยแต่ส่วนใหญ่จะโลหมดนะเท่าที่เท่าที่เห็น
ค่ะ
action ในตลาดตอนนี้ส่วนใหญ่ก็โลกันหมดนะครับเพราะว่าบริษัทมันก็เห็นเขาก็เห็นแหละเห็นเห็นเออเห็น
เห็นดอกเบี้ย
gap ตรงนี้แหละเขาก็ต้องโลเหมือนกันแหละเนาะ
โอเคค่ะมีเอ๊ะมีตัวกราฟ
กราฟอีกตัวหนึ่งครับใช่ แต่กราฟเนี่ยด้วยความที่มันกำไรมันเบ่งขึ้นไปเยอะอะ
อืม
อืมมันอาจจะไม่ได้แบบโตเวอร์วังมากมายแต่ว่าก็พอเล่นได้ก็พอเล่นได้ อ่าตรงกราฟก็ยังพอไหวอยู่
กราฟนี่ก็โผอยู่ตรงเนี้ยเนาะไม่ค่อยไปไหนเลย
คือถ้า อืมใช่ถ้าเทียบเป็น จี พี เอส ซี กับ B กริมกราฟสวยกว่า แล้วแต่เลยครับ
มีรับต้านมีรับต้านให้หนูหน่อยไหมกราฟนี่จริงๆน่าสนใจอยู่นะ
แล้วแต่ อ่า กราฟเนี่ยผมว่าโซนแถวแถวนี้แหละเนาะสี่สี่สิบห้าบาทเนี่ยผมว่าต้องยืนให้ได้
สี่สิบห้าบาท
อ่ายืนสี่สิบห้าบาทแล้วค่อยว่ากัน
โอเคสี่สิบห้า
นะครับส่วนแนวต้านก็ไฮเดิม
แบ่งแบ่งไม้ไหมคะพี่หรือหรือว่าเข้าเข้าไม้ได้เลยเข้าเต็มได้เลย
แถวสี่เจ็ด ผมว่ารอจังหวะที่เขายืนดีกว่าครับ อืมจริงๆมันก็ยังไม่ได้สวยมากเพราะว่ามันยังหลุดเส้นค่าเฉลี่ยลงมาเนาะ
โอเค
อาจจะต้องรอยืนนิดนึง
โอเคค่ะ
อ่า
ก็มีกลุ่ม
ส่วน
มีมีอีกใช่ไหมคะในในนี้
ส่วนบีกินกับ จี พี เอส ซี พวกนี้โอเคอยู่แล้วอ่ากราฟมันโอเค
โอ
กลุ่มอื่นนะครับ
เหลือไหม
กลุ่มอื่นอาจจะมีอาจจะเป็นโรงกลั่น โรงกลั่นดีขึ้น
อ๋อ เหรอคะ
เออตามค่าการกลั่นเลยครับ อ่าอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมตัวโรงกลั่นมันจะมีภาพการฟื้นตัวไทยออยล์อ่า
ไทยออย
เอส พี อาร์ ซี ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นเห็นไหม
อือหือ
บี ซี พี อ่าเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวขึ้น แต่ดูแล้วไทยออยล์ดูดีสุด เพราะว่าไตรมาสนี้น่าจะมีกำไรพิเศษเข้ามาจากเรื่องของตัวคดีความที่เขาฟ้องร้องกันอยู่
อืม อ่าค่ะ
อืม
ราคาก็ยังไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยไปนำรอเท่าไหร่นะจริงๆก็
คือจริงๆต้องบอกว่าโรงกลั่นเนี่ยมันไม่ได้ถึงกับแบบ
อาจจะเป็นโอกาสนะ
ให้น้ำหนักเยอะเอาคือไม่ได้ให้น้ำหนักเยอะเอางี้ดีกว่าคือถามว่ากลุ่มไหนที่มองแล้ว ค่อนข้างมั่นใจว่าเอองบจะออกมาดีก็สองกลุ่มนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ ไอ ซี ที กับไฟฟ้า
อืมโอเค
อ่า อันนี้นักวิเคราะห์เราค่อนข้างมั่นใจโอเคเนาะแต่กลุ่มโรงกลั่นเนี่ยมันก็
ได้ค่ะ
เหมือนกับว่าโอเคมันดีขึ้นแต่ว่า มันยังมีภาพของตัวราคาน้ำมัน เห็นไหมฮะว่ามันยังเป็นขาลงอยู่มันยังกดดันอยู่เพราะนั้นถ้าจะเล่นโรงกลั่นคงเป็นลักษณะการ trading มากกว่า
อือหือ
เออไม่ได้แบบ ซื้อสะสมถือยาวๆเนี่ยคงไม่ใช่ไม่ใช่ภาพนั้น
โอเคค่ะงั้นนั้นขอคำถามหน่อยนะคะมีตัวโรงพยาบาลมาค่ะ
นะครับ
บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ
โอ้ ตัวนี้ยอมรับเลยว่า
ใส่หัวเลยเหรอพี่
<laughs> มัน คือจริงๆถ้าดูพื้นฐานมันไม่ได้มีอะไรที่แย่นะ ก็ ทางนะเขาเราก็ผมก็พยายามสอบถามมันก็ไม่ได้มีอะไรนะพี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรว่าเออมันมีอะไรที่ concern กันนะแต่ว่าโหราคาหุ้นมันคนละเรื่อง
อืม ทำไมมันถึงได้ลงมาขนาดนี้อะพี่พื้นฐานเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะตัวเนี้ย
เนี่ยมันหลุด low เนี่ยมันหลุด low แบบเนี้ยถ้าถามผม เรา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาตรงๆนะก็คือ
เออ
ถามพี่เขาพี่เขาก็แบบมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ก็ยังสงสัยกันอยู่ว่ามันใครเป็นคน ขาย drop ลงมาขนาดนี้นะ
อ
อืมื
มอ่ะโอเค
งบ คิว สาม เนี่ยมองว่าน่าจะดีขึ้นด้วยซ้ำ
ขอขอดูตัวงบของที่เมื่อกี้พี่เปิดได้ไหมแบบสองไตรมาสแรกเป็นยังไงแล้วแล้วมีคาดการณ์ไหมพี่
อ๋อโอเค ได้ครับได้
เออ บี ดี เอ็ม เอส นี่ถ้าราคาแบบนี้แล้วบอกว่าไม่ได้มีอะไรนี่ก็น่าสนใจอยู่นะ เออ
รู้สึกว่าพี่เขาจะทำไว้ประมาณสี่พันถ้าผมจำไม่ผิด
อือหือ อืม บี ดี เอ็ม เอส นี่เขาเขาพึ่งพาเขาพึ่งพาคนไข้ต่างชาติไหมพี่หรือว่าหลักๆเป็น
ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
อื
แต่ว่าถามจริงๆว่าไอ้ตัวคูเวตที่โดนกันไปเนี่ยผมว่ามันหมดแล้วแหละเอฟเฟกต์มันหมดแล้วเพราะว่ามันโดนตั้งแต่ปีที่แล้วกันมาแล้ว
ม อือหือ
เออตอนนี้มันไม่ได้เอฟเฟกต์เรื่องเรื่องคูเวตอะไรกันมากคือ บี เอช ที่เขา สัดส่วนเยอะเนี่ยเขาก็เริ่มฟื้นแล้วเพราะว่าเขาเจาะตลาดประเทศอื่น
ค่ะ
กาตาร์ ยู เอ อี อินโดเนี่ยเขาไปเจาะตลาดอื่น
อือหือ
เออส่วน คูเวตเนี่ยไม่ใช่บอกว่ามันโหมันแย่ขนาดนั้นตอนนี้มันก็เหมือนเป็นช่วงรอพูดคุย กับทางฝั่งเขาเรียกถ้ามองง่ายๆคือประกันสังคมบ้านเขาอะ
ค่ะ
เออถ้าเทียบพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยประกันสังคมบ้านเขาอะที่
อ่าเข้าใจ
ช่วงปีที่แล้วทำไมคุณไม่ส่งมาคุณติดปัญหาเรื่องอะไรตอนเนี้ยก็คือเหมือนพูดคุยกันอยู่นะครับเพื่อที่จะไปดึง
อืม อืม
อ่าผู้ป่วยเดิมๆเนี่ยนะพวกเนี้ยกลับมา
ค่ะ โอ้ถ้าคุยสำเร็จนี่น่าจะดีนะเนี่ย
นะเป็นช่วง อ่ะใช่ต้องครับตอนนี้ก็ก็ต้องรอความคืบหน้านะครับเพราะว่าถ้าจำถ้าจำไม่ผิดรู้สึกเดือนที่แล้วแหละจะเป็นช่วงของตัวพวกโรงพยาบาลประมาณสักห้าหกโรงพยาบาลเนี่ยไป
ค่ะ
present
อือหือ
ไป present นะครับแล้วก็ให้ทางประกันสังคมของฝั่งบ้านเขาเนี่ยนะครับ ไปคัดเลือกดูนะว่าโรงพยาบาลไหนผ่าน มาตรฐานไม่มาตรฐานอะไรของเขาอะนะครับอันนี้ก็ช่วงรออยู่ครับ
อืม โอเคค่ะขออีกตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยค่ะ เอ โอ ที ค่ะ
เอล พี ตรงนี้ทรงกราฟดูดีเลยดูดีเลยนะเพราะว่าเด้งขึ้นมานะครับก็อาจจะดูแนวรับประมาณสักสี่สี่สิบเอ็ดก็แล้วกันนะครับส่วนแนวต้านก็โซน
อือหือ
high เดิมสี่สิบ
โอเคค่ะ
ไอ้อันนี้อาจจะได้เรื่องของตัวผู้อ่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฟื้นตัวขึ้นมา week on week
อือหือ
แต่ขึ้นมาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะไม่ได้ฟื้นตัวเยอะนะ
อือหือมี พี เอส ซี ที่รออยู่ด้วย
อืม อ่าใช่ตัวนั้นแต่ว่าถ้าคือทางนะเขาเรามองสี่สิบกว่าบาทตรงเนี้ยมันน่าจะรวมผลของตัว พี เอส ซี ไปแล้ว
อืมโอเคค่ะขออีกโซสุดท้ายค่ะ
อืม
ซี บี จี ค่ะ
โอ้ถ้ากราฟตรงนี้ยังยังไม่รีบดีกว่ายังไม่รีบดีกว่า
อือหือ
นะครับอาจจะต้องรอไตรมาสสามนิดนึงนะครับเพราะว่าอ่านะเพราะเรามองว่าไตรมาสสามอาจจะอ่าไม่ได้ดีเท่าที่คาดการณ์กันไว้เพราะว่าตัวเอฟเฟกต์จากตัวยอดขายที่กัมพูชาเนี่ยที่เขามีสัดส่วนอยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันเหมือนจะเอฟเฟกต์แรงอย่างเงี้ย
อือหือ ค่ะ อือหือโอเคค่ะตัวนี้พี่เอ่อของกรุงศรีมีเป้าอยู่เท่าไหร่นะคะอืมราคา
กรุงศรีอยู่ที่ห้าสิบหกบาทนะครับ
อ่ะโอเคค่ะก็เดี๋ยวรอประกาศงบส่วนไตรมาสสามแล้วกันนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันสำหรับตัวหุ้นอื่นๆขอบพระคุณมากสำหรับคำถามนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่การที่มาให้เกียรติทางรายการนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ ครับผม ครับ